กำลังจะออกจากที่พักนะไป เราไม่ได้ไปตรงใจกลางเมืองนะตรงนี้มี นะสัญลักษณ์ของ
พักอยู่ที่มีสุขนะครับ โรงแรมมีสุข ที่ซำเหนือตรงนี้นะครับ เอ่อ ออกมาแล้วก็เลี้ยวขวาข้าม แม่น้ำนะครับ แม่น้ำตรงนี้ชื่ออะไรจำไม่ได้แล้วนะครับ ครับออกมาแล้วก็ เจอสามแยกขึ้นซ้ายมือ ขาเข้ามาตอนกลางคืนก็เข้ามาเส้นนี้นะครับ กับขวามือก็เป็น เอ่อ Memorial นะครับ เป็นอนุสาวรีย์ ประจำซำเหนือนะครับ ขึ้นไปซ้ายมือ ขวามือก็เป็นตัวเมืองนะครับ หมอกตอนเช้าประมาณ หกโมงครึ่ง เจ็ดโมงนี่ โอ้โห มอง เข้าไปที่ตัวเมืองซำเหนือนี่ มองไม่เห็นนะครับ เนี่ย ขวามือนี่ครับ ขมุกขมัวไปหมดเลยฮะ มองไม่เห็นเลย หมอกปกคลุมไปหมดเลยครับ ด้านล่าง ตัวเมืองซำเหนือนี่อยู่ในหุบเขานะครับ มีภูเขาล้อมรอบนะครับ ครับมาดูมุมมองของ ถนนเส้นนี้นะครับ มองด้านหลังนะครับ หลังจากคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเป็น มุมมองด้านหน้านะครับ มุมมองด้านหลังนี่ อากาศนี่ถ้าไม่ใส่เสื้อ ป้องกันความหนาวเย็นนะ จะหนาวเข้ากระดูกนะครับที่นี่ เช้านี้น่าจะไม่ต่ำกว่า อ่า ไม่เกินสิ ไม่เกิน ไม่เกิน สิบห้า องศา หนาวใช้ได้ครับทีนี้ กลางคืนนี่ ตั้งแต่เชียงขวางขึ้นมาแล้วครับ โพนสวรรค์อะไรตรงนั้น แอร์เปิดไม่ได้เลยครับ แอร์นี่ไม่ได้ใช้
ครับขอถ่ายรูปหน่อยนะ อีกนักอีกนะกล้องมันดิโอ้โหนี่ทะเลหมอกครับ ทะเลหมอก ทะเลหมอกหัวพันครับเป็นไงบ้าง พอจะขึ้นแล้วตอนนี้โอ้เล่นน้ำ เห็นไหม <laughs> ไม่เห็นพระอาทิตย์แล้ว โอเคโอ้โหบ้านหลังนู้น เราจะขับไปทางนู้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะวนไปนู่น อ้าวหมูน้อย <laughs> ไอ้หมูกี้ โอ้โห ตัวตัวอะไรเว้ยเว้ยหาอะไรกินเว้ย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  เออ <laughs> ป่า
เอ่อ พอมาถึงตรงนี้ก็ ทะเลหมอกครับ อืม พอพระอาทิตย์ เริ่มส่องแสงมานี่ความร้อนข้างบนกด ไอน้ำนะครับ ให้ลอยต่ำลงเนี่ย เกิดทะเลหมอกแบบ ด้านล่างนี่มองตัวเมือง มอง ลงไปในหุบเขาข้างล่างมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ อืม บ้านไหนเมืองไหนถ้า เก็บต้นไม้ไว้ อ่า ไม่ ทำลายต้นไม้นะครับ อ่า ไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่า นะครับ เนี่ย หมูตัวน้อยๆนี่ก็ อาหารการกินก็ จะไม่อดอยากนะครับ พืชผักสวนครัวฝน ตกต้องตามฤดูกาลนะครับ ที่สำคัญถ้าเรามองเห็นว่า ต้นไม้ ยังสามารถเก็บ ความชื้นจาก ฝน จาก ทะเลหมอก ก้อนเมฆที่ไหลมา หมอกที่ลอยมา มาถึงต้นไม้ ต้นไม้ก็มีความอุ่นอยู่ในต้นไม้ ก็กลายเป็นหยดน้ำอุ่นกับเย็นมาเจอกัน กลายเป็นน้ำไหลจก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 ไปที่ ลำต้นนะรอบลำต้นของต้นไม้ลงไปที่ราก รากต้นไม้ก็เก็บความชื้นไว้ครับ เก็บน้ำไว้ เก็บน้ำไว้เยอะนะครับ ก็ไหล ไปรวมกันใต้ดินนะไปเกิดตาน้ำขึ้นบนภูเขา ใครที่ไปเที่ยวตามภูเขาก็ ไม่ต้องงงนะครับว่าตาน้ำมาจากไหน ก็ตามมาน้ำมาจากที่สูงนะครับ ที่ต้นไม้ซับความ ชื้นซับน้ำไว้ ผ่านราก ผ่านรากต้นไม้ ผ่าน หินแตกผ่านช่องนะครับ ไปรวมกัน บนยอดเขาก็ไหลลงมาเป็นน้ำตกนะครับ ท่านก็ได้ใช้ น้ำประปาภูเขา ได้ใช้น้ำริน น้ำริน ก็คือน้ำที่มาจาก หมอกเหล่านี้นะครับ ตาน้ำมักเกิดจากที่สูงก็คือภูเขา ก็ไหลจากด้านบนลงล่างนะ ให้ประชาชน ได้ใช้น้ำนะครับ ฉะนั้นความสะอาดของถนนหนทาง ความสะอาดของแม่น้ำลำคลองนะครับ ถ้าสะอาดแล้ว พยาธิไม่เกิดนะครับเชื้อโรคไม่เกิด ต้องช่วยกันเก็บขยะมูลฝอยนะครับ พี่น้อง ชนเผ่า ในลาวของเรานะครับ ก็เริ่มเห็นประปรายนะครับนำขยะมาทิ้ง ก็อยากจะให้ช่วยกัน เก็บขยะนะครับ นำไปขาย รีไซเคิลไม่ได้ก็เผาครับ ไม่ให้ออกไป เป็นขยะ
ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์หรือกดยกนิ้วโป้ง กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆของท่านนะครับ และกด Subscribe หรือติดตาม พร้อมกับกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งให้ท่านทราบเมื่อวินดี้มีคลิปใหม่ ขอบคุณมากครับ